จ้าเอ หวานหวาน หวานอยู่ไหน หวานอยู่ไหนอาจ้าเอหวานอยู่นี่เอง อาจ้าเอหวานอยู่นี่เอง หวานหวาน หวานอยู่ไหนอาจ้าเออยู่นี่เองเหรออ้าวอยู่นี่เอง หาหวานไม่เจอเลย หวานจ๋า อาจ้าเอ อาหวานจ้าเอ อาหวานจ้าเอ เอาหลับแล้วหลับยังหวายหลับแล้ว หลับแล้วหลับแล้วหลับแล้ว หลับแล้ว อืม อืม นี่ไอ้หวานจ้าเอ อ่าหวานหลับเลยนะ นอนเลยนะหวานนอนหลับเลยนะ โอ้โหหลับปุ๋ยเลย อืม หวาน หวานกอดอะไรหวานกอดตัวอะไรคะ หวานกอดตัวอะไรคะเนี่ย หืม หวานกอดตัวอะไรบอกแม่หน่อย โอ้ให้น้องนอนด้วยเหรอลูกโอ้ให้น้องนอนนะ หวานกอดน้องชิวาว่าใช่ไหมอ่ะ อ๋อกอดน้องชิวาว่านะโอ้น้องชิวาว่า จ้าน้องชิวาว่า น้องชิวาว่า นอนนะนอนกับหวานหวานนะ นอนกับหวานหวานนะ น้องชิวาว่านอนแล้ว หลับเลยนะ หลับเลย อืม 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 จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ ไอ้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 หวานอยู่ไหน ไอ้หวานอยู่ไหนอะจ๊ะเอ๋มาแล้ว มาแล้ว อืม อืม